สวัสดีครับ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวนะครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.นายแพทย์วัชรพล ภูนวล รองคณบดีฝ่ายคลินิก คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวร ปฏิบัติการผู้อำนวยการศูนย์แพทยศาสตร์ศึกษาชั้นคลินิกโรงพยาบาลอุตรดิตถ์ครับ ก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณ อาจารย์ Drkrichนะครับ ที่กรุณา ให้เกียรตินะครับมาจะเข้าร่วมกิจกรรม Abundance Challenge 21 Days แล้วก็จนมาถึงวันสุดท้าย ความรู้สึกที่ได้เข้ามาร่วมนั้นเนี่ย แบบผมรู้สึกว่ามัน challenge ตามชื่อจริงๆ ก็คือว่ากิจกรรมทุกวันที่ได้รับการมอบหมาย จากการแบบฝึกหัดจากการ assign จากอาจารย์ หลังจากการทำเจริญสติภาวนานั้นน่ะก็พบว่าการเจริญสติภาวนาเพื่อดึงพลังแห่งจักรวาลเข้ามาสู่ตัวเรานั้นเนี่ยมันยิ่งใหญ่มาก และมันก็สร้างสิ่งที่มหัศจรรย์เกิดขึ้นกับชีวิตมาก อาจารย์ Drkrichได้ย้ำตลอดแล้วก็ช่วยเหลือ ใน สมาชิกในกลุ่ม ผมเห็นความเอื้อเฟื้อและความเมตตาของอาจารย์อย่างมาก นะแล้วก็ แบบฝึกหัดที่ให้มานั้นเนี่ยก็อาจารย์ก็กรุณาแม้กระทั่งตักเตือนถ้าเกิดใครที่ส่งแบบฝึกหัดช้าล่าช้านะครับ เพื่อให้ส่งทันเวลา ความเมตตากรุณานี้ก็เป็นความทรงจำที่ดีที่ได้รับจากอาจารย์ แล้วก็ แบบฝึกหัดทุกแบบฝึกหัดนั้นเนี่ยได้ทำให้ผมได้เรียนรู้ เรื่องราวต่างๆนะทำให้เรามีสติในการที่จะแบบปฏิบัติงานทำให้เรามีสติในการเรียนรู้ในการที่จะ กระทำสิ่งที่ดีงามให้ออกจากตัวเรา แล้วมันจะเป็นหนึ่งในเมล็ดพันธุ์ของตัวเราเนี่ยจะขยายเมล็ดพันธุ์แห่งความดีงามนี้ต่อไป จิตใจที่อ่อนโยนของคนเราทุกคนนั้นเนี่ยมันต้องเกิดจากการหล่อหลอมมันต้องเกิดจากการฝึกฝนและปฏิบัติ การฝึกฝนปฏิบัติ 21 days เนี่ย Abundance Challenge เนี่ยทำให้เราสามารถที่จะเห็นความอุดมสมบูรณ์ในตัวเรา ซึ่งไม่ต้องไปหาจากที่อื่นนะฮะจากหัวใจของเรานี่เอง เราคิดว่าทุกคนก็คงจะได้รับเช่นนั้นเช่นเดียวกันนะฮะ การเดินทาง 21 วันจนมาถึงวันสุดท้ายเนี่ย ผมมีความรู้สึกเหมือนกับทุกคน ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับว่าทุกคนนั้นน่ะได้รับสิ่งดีงามมากมาย และสิ่งนี้จะทำให้เราเนี่ยได้ขยับ นะฐานะของตัวเราเนี่ยให้ดีขึ้น ให้อยู่ในสถานะที่มีความมั่นคง ทั้งสติปัญญา แล้วก็มั่นคงทั้งในเรื่องของฐานะการเงิน แล้วก็ฐานะ ครอบครัว ความสุขนั้นนะอยู่ที่เราจะสามารถสร้างขึ้นมาได้ด้วยตัวเราหรือไม่เนี่ยนะอยู่ที่เราเลือก และตอนนี้เราก็เลือกแล้วในการที่เข้าสู่กระบวนการนี้กิจกรรมนี้จนมาถึงวันสุดท้ายแห่งความสำเร็จของชีวิตเรา ผมขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับกัลยาณมิตรนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ คุณอุดมนะครับที่ให้การช่วยเหลือในแง่ของเทคนิคที่ผมมีปัญหาในการก๊อปไม่ได้นะก๊อปข้อมูลไม่ได้ซึ่งถ่ายเข้าไปในห้องเล็กไม่ได้ คุณอุดมก็กรุณาแนะนำหลายวิธีการมากนะฮะขอขอบพระคุณครูปั้นดาวนะครับ ครูปั้นดาวนี้ก็ให้กำลังใจและให้ข้อเสนอแนะเท่าที่อาจารย์ให้กรุณาให้มากับเรา แล้วก็ขอขอบคุณกัลยาณมิตรทุกคนที่กรุณาให้กำลังใจที่ผ่านมา และทำให้ผมเนี่ยได้รับรู้ว่าการมีเพื่อนที่ดี การมีกัลยาณมิตรที่ดี เสริมกำลังใจให้เรามีพลังในการทำงานต่อไปได้ จิตใจที่แข็งแกร่ง จิตใจที่มีสติและมีสมาธินะจิตใจที่มีแต่ความดีงาม คิดดีทำดี และพูดดี ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ มันจะนำสิ่งที่ดีๆไหลมาหาตัวเราเอง การเชื่อมโยงกับพลังของจักรวาลนั้นนั่นนะฮะสามารถเชื่อมได้จริง แล้วก็เราสามารถปฏิบัติได้จริง เมื่อทำดีแล้ว จักรวาลก็จะดึงสิ่งดีงามเข้ามาสู่ตัวเรา กฎแห่งแรงดึงดูดอันนี้จะเป็นกฎที่จะยืนยันแล้วว่า พลังแห่งความดีงามนี้เกิดขึ้นได้แน่นอน สุดท้ายนี้ขอกราบขอบพระคุณผู้เป็นเจ้าของหลักสูตร ดร.เชื้อโชปัก แล้วก็ คณะทุกท่านที่เป็นทีมงานทั้งหมด รวมทั้งกราบขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับอาจารย์ Drkrich นะครับที่ เป็นครูที่ดีมาก แล้วก็เป็นพี่เลี้ยงที่ดี แล้วก็เป็นผู้ที่ให้กับทุกๆคนนะครับ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตและโชคดีทุกคนครับ สวัสดีครับ